วันนี้ก็บันทึกการทำงาน เพราะว่าด้านหลังนะอุปกรณ์ อุปกรณ์ในการทำซอยดาวตักไข่ปลา ที่ได้ บริจาคมาจากวัดโพชัยบ้านหวายโดยพระครูโพธิ ชยาภินันท์นะก็ได้ของมาที่จะทำซอยดาว เยอะแยะวันนี้ก็เลยมาที่จะทำสละซอยดาวกันนะ แล้วก็มีหมอนมีหมอน ร้อยลูกมีผ้าห่ม นวมสี่ใบ แล้วก็ผ้าขนหนูอะไรต่างๆอีกมากมาย ดังนั้นก็วันนี้ก็มาดูบรรยากาศนะการทำงานการเตรียมงาน ทำบุญสงกรานต์ที่วัดเสลานาก๊อก ในการเตรียมนะทุกท่าน แล้วก็ว่างก็มา ร่วมด้วยช่วยกันทำงานเนาะ ใครที่ว่าง ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ในการทำงานครั้งนี้นะ ผ้าห่มนวม อันนี้ก็ผ้าห่มนวม ผ้าห่ม นวม สี่พื้น ผ้าห่มนวมสี่พื้นนะทุกท่าน ผ้าห่มนวมสี่พื้น ผ้าห่มนวมสี่พื้น ผ้าขนหนูสามใบ ผ้าขนหนู ผ้าขนหนู ผ้าขนหนูนะ เตรียมงานเรื่อยๆนะฮะ ผ้าขาวม้า จะชื่อจะใช้ชื่อ ภาษาเขมรเลย กันแซง กันแซง เตรียมเตรียมเตรียมงาน เตรียมงานกัน อ๋อสี่นาทีแล้วเตรียมงานกัน ทำสลากสอยดาวใครว่างมาช่วยกันนะ ใครว่างมาช่วยกันเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะไปทอดผ้าป่าที่ บ้านสะพานใครจะไปร่วมทอดผ้าป่า ซึ่งมีครุผ้าป่ามาแล้วนะทุกท่าน เนี่ย ท่านที่จะไปร่วมทอดผ้าป่านะอย่างนี้ที่ บ้านสะพาน ก็เจริญพรนะทุกท่าน นี่แหละการทำงาน อ่า นี่ก็ดูบรรยากาศการทำงานเตรียมงาน ของพระคุณเจ้าที่วัดสะเลานาก๊อกเพื่อเตรียมงานบุญ พระป่าสงกรานต์ส่งน้ำพระแห่พระพุทธรูป แล้วก็ทอดผ้าป่ากันนะก็กำลังเตรียมสถานที่ ทุกคนก็กำลัง ร่วมด้วยช่วยกันนะร่วมด้วยช่วยกันนะหลายหลายวัดมานะก็มีการเตรียม สถานที่ เพื่อให้งานนี้ออกมาดีเพื่อต้อนรับปฏิปทาศรัทธาญาติโยม พุทธศาสนิกชนที่จะมา ทำบุญทนุบำรุงพุทธศาสนาด้วยการทำบุญทอดผ้าป่า แล้วก็ทำบุญส่งน้ำพระในวันสงกรานต์ นะทุกท่าน <coughs> นี่ก็ในส่วนนี้ก็พระคุณเจ้า เรากำลังเตรียมสถานที่ บัตังก็บัโทก็มันตั้งสาย รถทำไม รถทำไมเอาตั้งตั้งโอ้สวยงามสวยงาม อ่าสวยงามแล้ว อนุอาตวงเวยนั่นล่ะ <coughs> พื้นยาวดะใส่อยู่
นู่จอมควง
เออลองจ้องตา นี่ก็ ทำงานเก็บ ประดับธง โดยพระคุณเจ้าวัดสลานาก๊อก ร่วมด้วยช่วยกันนะเพื่อประดับตกแต่ง บริเวณสถานที่นะตามที่มีตามที่ได้ เพื่อประดับให้เกิดความสวยงาม ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สอยดาวตักไข่ปลา อ่านี่เต้ไม่เอาผูกไปเรียงไว้ดีๆเต้ไป นี่ไม่เอาฟูกไปฝั่งโน้นนะมัน
ของไทย
นี่ฟูกเนี่ยนะ ยังไม่ลงทะเบียนเนี่ยนี่นะ ฟูกยังไม่ลงทะเบียนเลย
เออปลูก อะไร
ทนายยังไม่ลงทะเบียนเลยยังไม่พิมพ์ออกมาเลย
โอ้จับกระลงเลยด้วยวะ ก็บัญชีน้องนั่งดูโอเตอร์
จะได้พิมพ์
เออปลูกหนึ่งจักรยานเนอะมันจะมันเจ้าทะเบียนนะเด้อ
น้องน้อง
ปลูกหนึ่งจักรยานมันจะมันเจ้าได้
น้องตามจดทะเบียนสอยดาว
อันนี้ เรือจักรยานด้วยหนึ่งคันยัง
ลูกตาหงหนึ่งองค์อย่าฟังเนาะลูกตาหงหนึ่งองค์
เอออันนี้แบบมอบคณะพ่อมือองเป็นองค์ที่ สุดยอดเหมือนกัน
พระแท้ๆเลยพระแท้
พระนี่ของแท้เลยพระแท้ๆ
พระแท้บิณฑบาตได้กิฉันข้าวได้
เออฉันเข้าได้
พระแท้ๆ
ใบสุทธิก็เต็มอัญะมีแล้ว พระเต็มตัว
ไม่มัวนิ่มเลยพระเต็มตัวไม่มัวนิ่มพระแท้ๆ
เออพระเต็มตัวแล้ว มัวเด็กเชตัวโอ้ยไอ้ตัวเออลูกเนี่ยควาวเมื่อละ
พระแท้ๆเนาะหลวงตาหง
ก็คือปูหงเนี่ย นี่ของแท้แน่นอนบิณฑบาตได้ฉันได้
ธรรมดาที่ไหน นั่นแหละพระแท้
เชโตโนโนลูกอ้อจอมงามปืนเคยนี่นะโอ้ ปูหงเอาอีหลีตัวนี้
ธรรมดาที่ไหนเลย <laughs> จับดีๆเด้อ เดินตามกรอย แต่ของหล่น